สวัสดีครับพี่น้องสมบัติสุวรรณคือเก่านะครับมื้อนี้ได้หนึ่งปลาทับทิมคือเก่านะครับพี่น้องกับแจ่วพริกป่นกระเทียมนะครับนะกินน้ำกันกับข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวแซ่บๆน้ำมือแรงคือเก่ากับน้องจิ๊บน้องแพ้ว เอาไปน้องแพ้วกินน้ำนะลูก เขาก็จะคุยนี่ละจำใส่แก้วนี่กับข้าวใหญ่ๆจังหน่อย ครับ
เอา
กินลูกกิน
อันนี้เอาเขาไว้เดี๋ยวแม่เอาปลาให้
หนึ่งปลามีหอดน้ำสดด้วยพี่น้อง มีอย่างแนวมึง <laughs> ใส่ขิงพร้อม กินเลยลูกกินเลย แบ่งให้น้องแพ้วน้ำ พอกินบ่เบิดดอกมันตัวใหญ่
เอามาที่ตักให้ เอามากินเอาจานมาแม่เอาน้ำให้น้ำลูก
ตัวละกิโลพุ่นล่ะพี่น้อง ตัวละกิโล
เอาเข่าขึ้นก่อน
ตัวใหญ่จังอิ่มมันหลายคนพี่น้อง
แม่เอาใส่ซอสหนูนี่
นี่เดี๋ยว
เอาใส่ซอส
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำหน่อยเด้อครับช่วงนี้
ของหนูปลาใส่ตรงนี้
อินเทอร์เน็ตบ่ค่อยดีครับพี่น้อง
ปลาใส่ตรงนี้
ขออภัยพี่น้องหลายๆสมองสุวรรณนะครับ
บ่มีบ่มีลูก เดี๋ยวแม่
หนูเอาปลาใส่ตรงนี้
เอาใช้ลูกใช้ก็ใช้ ช่วงนี้อินเทอร์เน็ตพอบ่ดี <laughs> ไปจังไหนบุ หายไปไสบุ
แบบ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาอยู่
ปลาทับทิมอร่อย
แซ่บนี่ลูก
ใช่ปลาทับทิมอร่อย
จ้ำกับแจ่ว
น้ำซุปอร่อย
มันกลางเนื้อหางนี่กลางกลางยังไง มันจิบร้องเพลงเสย <laughs> เพลงกินเรื่องร้อง <laughs> ร้องเพลงบ่ลูก พอกินบ่เหมือนต้องมันตัวใหญ่ กินน้ำกันคือเรา ปลาทับทิมตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง
แม่ขอน้ำซุป
ตักเอาน้ำซุป น้ำนัวมัน
อร่อยมันหวานหวาน ใส่โฟ ไม่ใช่ ปลาท่อง
กินลูกกินน้ำจิ้มเบิดไป
ปลาสมลูก
มันไม่ต่าง มันจาง ถ้าไม่อยากมันเค็ม
มีกลางเอาออกลูก
มันเค็มเนี่ยมันเค็ม
นั่นเนาะ ป่า ต้องแซ่บ แล้วน้ำให้พ่อกินได้เป็น
น่ะ
พ่อบ่เห็นหู กินน้ำจักหน่อยก่อน <coughs> ได้เอาน้ำรอง <laughs> กินข้าวก็ได้ เดี๋ยวขอตักเอา อันนี้มันกันท้อง โอ้มันดีครับ น้ำนัวไหม <coughs> แซ่บเลย นัวครับ ผู้ใจลูกโอ้ เขารุดมือ นัวลูก เออบวบไปมานะ นี่บวบน้ำโอ้มันสิแก่ตัวน้อยนี่ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับคลิปนี้ก็ได้ กินข้าวกับหนึ่งปลาทับทิมครับผมสวัสดีครับ